พามาดู วันนี้ทำออเดอร์ของ บริษัท ไซต์นะครับ จำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ลูกนะครับ ตัวนี้ลวดที่ใช้ก็จะเป็น เอ ไอ ดับเบิลยู นะครับ เอ ไอ ดับเบิลยู ที่ทนความร้อนได้ สองร้อย องศานะครับ บ๊อบบินที่ใช้ก็เป็นบ๊อบบินไนลอนซิกนะครับ สังเกตได้ว่าบ๊อบบินก็ จะไม่ค่อย เราก็เลือกใช้วัสดุที่ ค่อนข้างดีนะครับ เป็นไนลอนซิกนะครับ ทนความร้อนได้นะครับ ร้อยองศานะครับตัวนี้ โดยปกติก็ กระดาษที่ใช้ก็ใช้เป็นกระดาษไมล่าฟิล์มนะครับ ไมล่ามันก็จะเป็นสองอย่างนะครับ ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฟิล์มนะครับ ฝั่งหนึ่งก็เป็นไมล่านะครับ กระดาษพวกนี้ค่อนข้างแพงนะครับ เราก็พยายามคัดเลือก วัสดุที่ ทำให้ลูกค้ามั่นใจนะครับ เพราะการผลิต โอ อี เอ็ม เนี่ย ลูกค้าของเราส่งออกต่างประเทศนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ หม้อแปลง โอ อี เอ็ม นะครับ จำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ลูกนะครับ ต่อเดือนนะครับ โอเคครับผม